สวัสดีครับบ่าวติมาแล้วครับผม บ่าวติคนเดิม นะครับวันนี้มาทำ Review นะครับ มา Review รองเท้าอีกแล้วนะครับผมก็เป็นรองเท้ายี่ห้อ CAMPER นะครับยี่ห้อ CAMPER เห็นไหมฮะเนี่ยข้างในเขียนว่า CAMPER ใช่ไหมครับ ใน รองเท้ายี่ห้อ CAMPER คู่นี้นะพื้นหมดอายุผมเลาะไปแล้วนะครับเลาะออกหมดเหลือแค่นี้นะครับ CAMPER สวยครับสภาพดีหนังแท้นะครับแต่ว่าพื้นหมดอายุนะครับเราก็เลาะทั้งสองข้างให้เหลือแค่นี้ เลาะเสร็จเดี๋ยวเราไปซื้อพื้นที่ร้านอะไหล่รองเท้ากันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอะไหล่รองเท้าครับ ครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาซื้อรองเท้าพื้นรองเท้า CAMPER คู่นี้นะฮะตอนนี้ถึงร้านพื้นรองเท้าแล้วครับร้านอะไรเหมือนเดิมร้านเดิมครับ เดี๋ยวไปซื้อพื้นลายถามเถ้าแก่แล้ว เถ้าแก่จัดมาให้แล้วพื้น CAMPER ได้แบบของเดิมนะฮะ
เปอร์ เปอร์ตัวนี้เลย
นี่ฮะพอดีเป๊ะเห็นไหมเถ้าแก่บอกจัดมาฟอกเลย
โอเค
ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ ครับเมื่อกี้ก็ไปร้านอะไรรองเท้ามาแล้วก็ไปได้พื้นมาแล้วนะครับพื้น CAMPER เหมือนเดิมครับพื้นแบบนี้เลยของ CAMPER นะครับ เป็นพื้นเหมือนเดิม นะฮะลายเดิมสีน้ำตาลนะครับ เราก็ไปซื้อมาแล้วเราก็ไปเทียบมาเรียบร้อยเลยครับเมื่อกี้นี่ได้ประมาณนี้นะครับ นะ กินขอบเดิมหมดนะฮะร่องรอยที่ลอกไปตัวเดิม แล้วก็ของใหม่ออกมาก็รุ่นเดียวกันนะครับกินขอบเดิมหมดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนอื่นนะครับ มาติดกาวแล้วเย็บกันนะครับรองเท้า CAMPER เปลี่ยนพื้นใหม่ครับผม เราก็มาเริ่มขั้นตอนติดกาวหรือว่าตากาว หรือว่าอีกอย่างหนึ่งดุมกาวเพราะว่า <laughs> เวลาเราติดกาวเราต้องมานั่งดุมมันด้วยนะครับแต่แนะนำให้ใส่แมสนะครับ เราก็มาติดกาวพื้น นะครับ ติด นะ เนี่ยมันมีรอยร่องรอยของเก่าอยู่แล้วนะฮะ แล้วติดก็ไป ติดตามร่องรอยเดิมนะครับ ติดแบบนี้ เจิบเจิบ เจิบ เจิบระวังนิดเพราะตัวนี้หนังออกสีขาวนะครับ ก็ติดไปร่องรอยเดิมเนี่ยฮะ เจิบ หนังมันออกสีขาวระวังนิดหนึ่ง ระวังตรงขอบนะครับเสร็จเรียบร้อยครับวางแห้งครับ แล้วก็มาติดพื้นที่เราไปซื้อมานะฮะ นี่ พื้นก็ ติดไปเลยครับไม่ต้องระวังอะไรมากเพราะว่า ติดด้านในนะครับ นี่ ทาตัวแล้วก็วางแห้งนะครับ วางแห้ง20 นาทีเพื่อนๆประมาณนั้นล่ะเอามือจับดูถ้ามันไม่ติดมือแต่ว่าแห้งแล้วนะครับ20 นาทีเดี๋ยวมาเจอกัน ตอนเย็บนะครับ ครับผมกาว เริ่มแห้งแล้วนะครับกาวแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบรองเท้าคู่นี้นะครับ การประกอบก็ เริ่มจากส้นก่อนนะครับดู ใส่เข้าไปตรงร่องรอยเดิมให้เต็มนะครับ ครับ นี่เริ่ม เก็บรอยเดิมไม่หมดนะครับ นี่ เริ่มจากร่องรอยเดิมก่อน นี่ เห็นไหมครับ ใช้มือล้วงเข้าไปหน่อย นี่ครับได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเย็บกันนะครับเก็บเราใส่กันแล้วเดี๋ยวเรามาเย็บกัน นะ รองเท้า ถ้าเปลี่ยนร้านผมจะเย็บไม่ทุกคู่ มันจะมีร่องไม้เย็บเห็นไหมฮะเป็นร่องที่เขาทำมาแล้ว เราก็มาเริ่มเย็บ ก็เตรียมเทียนนะครับแล้วก็ เข็มหาเบอร์ที่เราถนัดนะครับเข็มนั้นก็ได้ นี่ดึงให้ยาวแล้วก็ มาเริ่มเย็บนะครับเริ่มเย็บเริ่มจากข้างในก่อนนะครับเพื่อนๆดูนะวิธีการเย็บ ดูนะครับ นี่ แทงเข้าไปด้านในนะครับดึงเชือกออกไม้ยาวแขนนิดๆ แทงเข้าไปอีก ดึงเชือกออก สอดได้แล้วก็ดึง วิธีการเย็บแล้วแต่เราจะเย็บตะเข็บสั้นตะเข็บยาวนะครับถ้าลูกค้าชอบสวยๆก็เย็บตะเข็บสั้นนิดนึง นะครับราคาการเย็บก็แตกต่างกันนะครับว่าเราเย็บ ตะเข็บสั้นสวยก็อาจจะแพงกว่าเย็บตะเข็บธรรมดานะครับ ตะเข็บธรรมดาก็ประมาณ1 เซน ถ้าสั้นลงมาครึ่งเซนก็ราคาก็คิดลูกค้าเบิ้ลไปหน่อยนิดนึงนะบอกลูกค้าบอกเย็บสวยก็จะคิดราคาเพิ่มอีกสัก10 บาท20 บาทอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยเย็บประมาณนี้นะครับเนี่ยเย็บตะเข็บสั้น เนี่ยตะเข็บประมาณครึ่งเซนนะครับ จะสวย หรือไม่ก็เย็บประมาณ1 เซนก็ได้นะครับแล้วแต่ ถ้าคุณเย็บไม่แพงก็เย็บประมาณ1 เซนตะเข็บ นะฮะ แต่ถ้าเย็บตะเข็บสั้นเราก็เสียเวลาไปอีกนะครับเสียเวลาในการเย็บ นี่ครับเย็บแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ รองเท้า CAMPER ครับคู่นี้พิมพ์นิยมคู่นี้นะครับลูกค้าใส่กันเยอะ เป็นรองเท้าลำลองนะฮะใส่สบาย CAMPER เดี๋ยวผมเย็บเสร็จเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับผมรองเท้า CAMPER นะครับรองเท้า CAMPER คู่นี้ก็ เสร็จสมบูรณ์แบบตามท้องเรื่องแล้วนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะรองเท้าได้พื้นแบบเดิมมานะครับเห็นไหมครับ พื้น CAMPER ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ นะฮะเก็บข้างๆหมดนะครับไม่มีรอยเก่าเห็นเลยนะฮะเห็นไหมครับ CAMPER เปลี่ยนพื้นนะครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยครับเย็บเรียบร้อยครับคู่นี้ก็จะทนทายาทยันลูกบวชนะครับเพื่อนๆเห็นไหม รองเท้าหนัง CAMPER เปลี่ยนพื้นรองเท้าลำลองใส่สบายๆนะครับ เปลี่ยนใหม่ไม่กี่ร้อยซื้อใหม่หลายพันครับคู่นี้นะครับบ่าวติคนเดิมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนพื้นรองเท้า CAMPER หนังแท้สีออกเทาๆขาวๆครับบ๊ายบายนะครับรักนะครับทุกคนจุ๊บจุ๊บ